สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสาธิตวิธีการกางเต็นท์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Nordic นั่นคือ Midgard 9.2 เต็นท์รุ่นนี้มีความพิเศษมากๆตรงที่ เป็นเต็นท์เหมือนกับห้องโถงใหญ่ซึ่งสามารถต่อเต็นท์เพิ่มได้นะครับ ซึ่งลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อ Outdoor Rental โดยตรงนะครับเราจะ มีคำอธิบายให้เพิ่มเติม ทีนี้เรามาดูกันว่าเต็นท์ Midgard 9.2 มีความพิเศษยังไงนะครับ เต็นท์รุ่นนี้จะนอนได้ 4 คนถึง 6 คน นะครับแล้วก็มีถึง 4 ประตูด้วยกันในการเข้าออก จุดสูงสุดของเต็นท์2.70 เมตร นะครับ ประตูที่เข้าออกสูงถึง 2 เมตร พื้นที่โดยรอบ3 คูณ 3 เมตร เรียกว่าใหญ่โตเหมือนกับห้องโถงเคลื่อนที่ดีๆนี่เองเลยนะครับ แล้วก็เต็นท์ Nordics แน่นอนว่าสำหรับรุ่นนี้ ใช้ผ้า Technical Cotton ซึ่งเป็น วัสดุพิเศษของ Nordics โดยเฉพาะให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายเวลาที่อยู่ภายใน นะครับแล้วก็กันฝนได้อย่างสนิท นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเต็นท์รุ่นนี้จะกางยังไงกัน ก่อนที่เราจะกางเต็นท์เราจะทำการปูแผ่นรองพื้นก่อนนะครับเพื่อให้เต็นท์เนี่ยวางอยู่บนแผ่นรองพื้น นะครับเพื่อป้องกันความสกปรกแล้วก็สัตว์ที่อาจจะมารบกวนเราได้นะครับ เวลาเราเลือกทำเลการกางเต็นท์เนี่ยให้สำรวจพื้นดินที่เราจะกางก่อน อย่าให้มีก้อนหิน หรือรังมดรังปลวกนะครับที่อาจจะมารบกวนเราได้เวลาที่เรากางเต็นท์ นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าต้องการกางอยู่ภายใต้ร่มไม้ก็ให้สังเกตกิ่งไม้ ต้นไม้นิดนึงว่า กิ่งจะไม่ หักลงมานะครับแล้วก็ทำอันตรายต่อเราได้เวลาที่มีลมพัด นะครับ ก็เราจะเริ่มกาง แผ่นปูพื้นกันนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้สำหรับ Midgard 9.2 นะครับก็จะมีเสา 2 ต้นใหญ่นะครับ2ชุด ซึ่งจะมีตัวเร่ง ตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้จะมีอยู่2ชุดตัวนี้จะเป็นตัวที่ขึง กลางเต็นท์นะครับตรงกลาง นะครับในส่วนของ ค้ำเต็นท์นะครับตรงจั่ว เสร็จแล้วก็จะมีเสาอีก8ต้น นะครับสำหรับประตู นะครับประตูละ2ต้นนะครับ แล้วก็จะมีสมอบก มี สายสำหรับมีห่วงแขวนพวกตะเกียงอุปกรณ์ต่างๆเล็กๆน้อยๆที่เราต้องการแขวนภายในเต็นท์ นะครับแล้วก็ตัวเต็นท์ เมื่อเรากางแผ่เต็นท์ออกมาแล้ว ก็ทำการลงสมอบกณ4มุมนะครับของเต็นท์ ทีนี้ จุดที่ลงสมอบกของ Midgard จะเห็นว่า มันจะมี ตัว buckle หลายอันมาก จุดที่เราจะลงสมอบกคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันทั้ง4มุม สำหรับเสาของประตู Nordics นะครับ เนื่องจาก Nordics มีประตู 4 ประตู เป็นประตูใหญ่ 2 ประตู แล้วก็ประตูเล็ก 2 ประตูนะครับ ทีนี้เสาที่จะเอามาใช้กับประตูใหญ่ จะเห็นว่าจะมีความแตกต่างกับเสาที่เป็นของประตูเล็ก เสาของประตูใหญ่จะมีทั้งหมด 5 ส่วน เนื่องจากว่ายาวกว่า ส่วนเสาของประตูเล็กจะมี 4 ส่วน ก่อนที่จะกางขึ้นเสาที่ประตูเรา แยก ความสั้นยาวก็จะทำให้กางง่ายขึ้น เมื่อเราลงสมอบกทั้ง 4 มุมของเต็นท์เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาสอดเสากัน วิธีสอดเสาของ Midgard เสา1ต้น จะมีด้านที่เป็นด้านตันนะครับ กับด้านที่เป็นเหล็กแหลม นะครับ ในส่วนของประตู1บานเราจะใช้เสาตัวนี้ทั้งหมด2ต้นนะครับ เวลาเราทำให้เสาให้ตรงปุ๊บเราก็จะสอดเข้ามาในรู ข้างๆประตูนะครับ ซึ่งจะมี2รูแบบนี้ นะครับ แล้วก็ด้านตันด้านบน ที่เป็นจั่วจะมีช่องให้เสียบ หัวเสา ที่ตันเข้าไป ส่วนด้านที่เป็นเหล็กแหลม จุดเสียบจะอยู่บริเวณที่เราตอกสมอบกนะครับ เราจะเห็นว่าจะมี2 buckle ที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็จะมีรูอยู่ รูที่เราจะเสียบสังเกตว่าแต่ละ buckle จะหันองศาไปทางทิศที่ไม่เหมือนกัน เราจะใช้เหล็กที่เป็นหัวแหลมเสียบ buckle ที่หันมาทางองศาของประตูเรานะครับ ถ้าหากว่า รู้สึกว่าเสียบยาก ให้ทำการยก ในส่วนของประตูขึ้นนะครับ แล้วค่อยเสียบ จะทำให้เราเสียบได้ง่ายขึ้นนะฮะ สำหรับประตูทั้ง4ด้านของ Midgard เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำการตั้งเต็นท์ขึ้น โดยการดึงเชือกแล้วก็ลงสมอบก นะครับ ทีนี้ตัวเร่งเชือกของ Nordics นะครับ ถ้าเรามาดูจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จุดที่เราจะลงสมอบกคือจุดนี้ นะครับ ถ้าเรา ทำมุมแบบนี้ เชือกก็จะลื่น เมื่อไหร่ที่เราต้องการล็อกและเร่ง เราก็ปรับให้เป็นสามเหลี่ยม เชือกจะถูกล็อก อัตโนมัตินะครับ เรามาดึง ตั้งเต็นท์ขึ้น ในการตอกสมอบก ให้เราตอกทำมุม 45 องศานะครับกับพื้นเพื่อให้มีแรงดึง ต้านเอาไว้เวลาที่ เต็นท์ถูกดึงขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาทำการปรับสาย ให้แน่น ทำแบบเดียวกันทั้ง 4 มุมนะครับ เมื่อเราตั้งเต็นท์ขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาทำการขึ้นเสากลาง ของ Midgard นะครับเสากลางจะมีทั้งหมด2ชุด 2ต้นนะครับชุดหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยตัวสั้นกับตัวยาวนะครับแบบนี้เราจะมาประกอบกันนะครับ ประกอบง่ายๆครับ และณจุดนี้ ให้เอาตัวสั้นเสียบเข้าไปเส้นนี้จะเป็นตัวบอกว่ากระดุมที่จะเด้งขึ้นมาอยู่ตรงจุดไหนนะครับ เราก็จะทำการ ดันเข้าไปก่อน โดยหันกระดุม หลบพวกรูนี้ไปก่อนนะครับเราต้องการให้มันมา ขึ้นที่จุดด้านในสุด นะครับ เราจะเห็นว่ากระดุมจะอยู่แนวเดียวกันนะครับ จน ล็อกที่จุดนี้ หลังจากนั้นเราจะเอามุมนี้นะครับเสียบเข้าไปที่ มุมของเต็นท์ จะมีรูให้ สำหรับใส่ เสาเข้าไปนะครับ และอีกด้านหนึ่ง เราก็จะมาดันขึ้นที่จุดกึ่งกลางของเต็นท์นะครับณจุดนี้ เสียบเข้าไปนะครับแบบนี้ สองเสาเสียบลักษณะเหมือนกันนะครับ เมื่อตั้งได้แล้วเราก็จะมาทำการ ดึงเสาให้ตึง นะครับโดยมาดูณจุดนี้นะครับเราจะจับ กด นะครับกด กระดุมแล้วก็ทำการเลื่อนขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับจน ล็อกณจุดหนึ่ง นะครับ ทำเช่นเดียวกันสำหรับเสาอีกด้านนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เรามาดูภายในของ Midgard กันนะครับว่ามีความ OR กว้างขวางขนาดไหนอันนี้ยืนสบายๆเลยครับ 2.70 เมตร เหมือนห้องโถงเคลื่อนที่เลยนะครับ ในภายในของ Midgard ที่มุมทั้ง4ด้านนะครับจะมี pocket ไว้เก็บของนะครับตรงนี้ แล้วก็ส่วนด้านประตูเล็ก เมื่อเปิดออกมา ก็จะเป็นหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทเราสามารถเปิดแง้มได้หรือเปิดไว้ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาม้วนเก็บด้านล่างตรงนี้ ประตูเล็กสามารถเปิดได้ทั้งหมดนะครับถ้าเราอยากจะออกไปภายนอก นะครับ ลักษณะแบบนี้ เรามาดูประตูใหญ่ อีกข้างหนึ่งนะครับตรงนี้ จุดนี้ก็จะเป็นประตูใหญ่เหมือนกับทางเข้าด้านหน้าด้านหลังจะเหมือนกันนะครับ เราสามารถเปิดช่องหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทมากขึ้น นะครับแล้วก็สามารถเปิดเป็นประตูเข้าออกได้ เดินทะลุได้เลยครับ นอกจากนั้น Midgard ยังมาพร้อมกับ สายคาด นะครับสำหรับห้อย ตะเกียงห้อยเสื้อผ้า นะครับซึ่งตะเกียงที่ห้อยต้องเป็นตะเกียงที่เป็น LED นะครับ น้ำหนักไม่มากเกินไป เราก็จะเกี่ยวกับ buckle ที่อยู่ บริเวณมุม ของเต็นท์ด้านบน นะครับ แล้วก็เราสามารถปรับสาย ปรับห่วง ว่าเราต้องการห้อยของณจุดไหน นะครับตัวนี้เมื่อไหร่ที่สายตึงจะเลื่อนยากนะครับเราต้องเลื่อนก่อนที่เราจะทำให้สายตึง อีกด้านหนึ่ง ก็ไปคลิปกับ buckle ที่อยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการดึงสายให้ตึง เราก็จะได้ที่ห้อยของที่สวยงาม เมื่อเราล้มเต็นท์โดยการถอนสมอบกแล้วก็ถอดเสาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จะมาทำการเก็บ เสาเก็บสมอบกนะครับให้เรียบร้อยโดยการสมอบกก็ทำการล้างก่อนนะครับเพื่อเอาพวกขี้ดินขี้โคลนออก แล้วก็นำใส่ถุง ที่ทางร้านจัดเตรียมมาให้นะครับ แล้วก็ใส่ในถุง ที่เก็บสมอบกอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อไม่ให้ เปื้อนออกมาครับส่วนเสา จะมีสายรัดมาให้อยู่แล้วนะครับเราก็นำมาใส่กับสายรัดแล้วก็ดึงให้ตึงเพื่อให้ง่ายต่อการเก็บ นะครับ สำหรับมิดการ์ดจะมี ถุงสำหรับใส่ อุปกรณ์พวกเสาพวกสมอบกมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็ทำการใส่ เข้าไปในถุงได้เลย ครับนำสมอบกใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เชือกสำหรับแขวนตะเกียงนะครับใส่เข้าไปด้วยกัน แล้วก็รูดปิด เสาก็จะอยู่ในถุงของมันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ พับเต็นท์กันครับ วิธีการพับเต็นท์มิดการ์ดนะครับก็คือเริ่มต้นเราพยายามแผ่เต็นท์ให้เรียบที่สุดนะครับ อย่าให้ไปกองกันตรงกลางเยอะจนเกินไป เพราะด้วยขนาดเต็นท์ที่ใหญ่นะครับ เราไม่ต้องการให้มีส่วนหนึ่งส่วนใดหนาจนเกินไป นะครับพยายามกระจายความราบ นะฮะแล้วเวลาพับเก็บ เราจะใช้มุมนะครับ ของเต็นท์พับมาที่บริเวณกึ่งกลาง ของตัวเต็นท์แบบนี้นะครับ จุดนี้เราสามารถพับครึ่งได้เลยนะครับ เมื่อเราพับออกมาเป็นทรงนี้แล้ว เราจะ หยิบ มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับพับมาตรงกลางของเต็นท์ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สุดท้ายเราพับจบสุดท้ายครับ แล้วก็ใช้เชือก สายรัดนะครับ ที่ให้มากับเต็นท์รัด และดึงให้ตึงครับ เสร็จเรียบร้อยครับ